ความรู้ทางด้านการเงินเนี่ยที่ให้กับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันมีส่วนสำคัญนะครับทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาได้มีการ วางแผนการดำเนินชีวิตการใช้เงินนะครับซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงความรู้ทางด้านนี้เลยเพราะอาจจะไม่มีหน่วยงานไหนที่มาให้ความรู้กับทางเขาซึ่งทางแบงก์เราเนี่ยจัดโครงการนี้เพื่อประโยชน์แก่พ่อค้าแม่ค้าโดยเฉพาะผมมองว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ทำให้การ ทำธุรกิจของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาได้มีการพัฒนา นำความรู้ที่เราได้มอบให้เนี่ยสามารถไปพัฒนาต่อยอดในกิจการของเขาได้ ยินดีมากที่ได้รับหน้าที่ตรงนี้ที่เป็นผู้ถ่ายทอดรู้สึกดีมากเพราะว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นตัวแทนของทางธนาคารเนี่ยมอบสิ่งดีๆนะครับแล้วก็มอบสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะพูดต่อๆกันนะครับไม่มีแบงก์ไหนที่เขาจัดให้ความรู้ทางด้านการเงินแบบนี้นะครับลูกค้าก็จะพูดปากต่อปากกันว่ามันเป็นโครงการที่เข้าถึงกับทางตัวพวกเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกดีมากที่ได้มานั่งฟังอบรมโครงการนี้เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้เลย มันเป็นคล้ายๆกิจกรรมดีกว่าพี่บอกว่าเป็นกิจกรรมที่เรามีส่วนร่วมกับทางตัวเราแล้วก็ทางพ่อค้าแม่ค้าด้วยเราได้เชิญเข้ามาที่ธนาคารเนี่ยเราก็มาได้มาพูดคุยได้มารับฟังปัญหาแล้วได้ มาพูดคุยปรึกษากันนะครับเนาะก็ทำให้ลูกค้าบางทีเขาก็ไม่ได้กล้าที่ไปเปิดคุยกับใครเนาะพี่เนาะในมุมมองบางทีบางแบงก์อื่นเขาก็ไม่ได้มาใส่ใจลูกค้าเท่ากับแบงก์เราเพราะโครงการเราเนี่ยเอาพูดจริงมันก็เหมือนให้ความสำคัญกับลูกค้าด้วยผมก็เลยว่าเขาก็โอเคนะว่าเฮ้ยพนักงานเขาได้เข้าถึงเนาะเขาก็ดูแลเราดีเนาะไหนจะเรื่องปล่อยสินเชื่อการเงินให้เงินทุนหมุนเวียนแล้วไม่พอเราต้องให้ความรู้เขาอีกแล้วเราก็สามารถเป็นที่ปรึกษาเขาได้ด้วยนะครับมันก็เป็นอะไรที่ดีกับลูกค้ากันและก็เราด้วยเราก็รู้สึกภูมิใจว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเกิดประโยชน์จริง